สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้ววันนี้เข้าไปเบิ่งเวทีค่ะว้าวเวทีแล้วแล้วค่ะพี่น้อง
แตกแล้ว
คันหน้าแตกอีกแล้วค่ะพี่น้องเวทีแล้วเร็วค่ะมื้อนี้
มีเก็บบัตรเก็บตั๋วแล้วครับไปเลย
100 บาทค่ะ เอาเงินเขาทำบุญ สร้างพระธาตุโพตาน โอ้มีคอกงัวพร้อมค่ะนี่บรรยากาศดีค่ะ เพื่อจะกันตรงนี้เนาะหลวงหัว
ข้างหน้าแตกเป็นบางส่วน
<laughs> เป็นบางส่วนง่ายกึบบัดนี้ ง่ายกึบ
เพราะว่าเดี๋ยวใส่ตัวเสียบ
โอ้
ไม่ยังแบบ
มันหักกับห้องกดมันใส่งานมันหลายห้องกด
แม่นเขาก็ซ่อมไปนะมันบอกโอ้ยบรรยากาศคือ
หนักอยู่
แม่ครับห้องต่อเด้
โอ้ บรรยากาศ
มีไฟหมดแล้วก็ซ่อมไปน้ำ
หัวถึงเมืองใดนี่หัวถึงเมืองนี้บ่
แม่ครับ
อ๋อ ขอบนี้เลย
อ๋อนี่ที่บ้านหลังนี้ที่ว่าเป็นที่บ้าน
<laughs>
เพิ่นสิอยู่จังได
นี่ค่ะ โอ้เพิ่นงัวเพิ่นจะอยู่จังใดมัน
ตื่นเสียงเหมือนกัน
น้ำเพื่อนโซ่กับมาหมดแรงเพื่อน
มา
แล้วหลายขั้นแล้วเด้
บ่ เพราะว่ามัน standby ไว้บ่
แม่ครับมื้อนี้เขาติดต่อเข้าไหม
แมนแมน
แม่ครับ
ไปบ้าน
มัน
เข้าไปกุดจับ
แมนจากกิโลจากนี้ไปกุดจับจากกิโล
10 กิโล
60กิโล
จากกุดจับไปผู้หลวงกัน100 กิโล
เอาไปเลยอีกบ่
แม่นครับ
เลยบ่ จากจับไปเลย
แม่นครับ
อืม เวทีก็จะ โอ้เวทีแล้วไว้ค่ะมันนี้ เดี๋ยว โอ้บรรยากาศดีค่ะ ถึงหน้าค่ะ
เรียบร้อยแล้วอย่าอย่างนี้นะ เก็บสายไฟใส่กันนะ
<laughs>
เก็บสายไฟใส่เขานะ เสียบเลยเขาเสียบให้แล้วเนี่ยบักกวางเนี่ยมาเก็บใส่เขาอ่ะ
เวทีเขาจะเปอร์เซ็นต์แล้ว
หมอลำสองวงกันจักเสียนแล้ว
สองวงสองวงเดี๋ยว600,000 700,000
<laughs>
800,000เกือบล้านนะเอาทั้ง
เออ แม่น
เจ้าหน้าที่ทั้งทุกอย่างเนาะ
เจ้าหน้าที่ โอ้นี่เด้น้องน้องหยังก่อนที่ออกช่องพี่เป่าดูดูไหมน้องหยังก่อน
นี่บ่
น้องหยังก่อน
แบ่งครับสวัสดีครับ
ครับลูกครับโอ
โอ้สวัสดีครับโอ้
้
นี่บ่
มือเชื่อมบ่โอ้ย
โอ้ไม่เชื่อมนี่โอ้ออกช่อง
รูปหล่อพร้อมหมดแล้ว
รถว่า ออกช่องวิปพระเอกก็นี่
พระเอก <laughs> เป็นหมอลำได้เลยรอรอรอเป็นพระเอกหมอลำได้เลย
อ้าวโอเคอ่ะจริงๆนะ
ฮะ ไอ้ถือลงบ่จับไปวะ
เวทีเฮาจักเปอร์เซ็นต์แล้วลูก
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
บ่
ไม่สุดยอดแล้วครับเนี่ยมีแค่
จักเปอร์เซ็นต์
รถไฟ
อืม
แล้วแค่
เดินทางบ่ไกลเนาะ18โลหนึ่ง
ถึงแล้ว แค่โค้งจอขึ้นนี่ก็แล้วมัน
อืม
ตอนนี้กำลังขึ้นจอแล้วครับขึ้นจอแล้วก็
ขึ้นจอแล้วก็แล้วแล้ว
แล้วไฟเขาน่าขึ้นยามแลงบ่แบ่ง
กับข้าม แล้วเนาะ
แล้วขึ้นยังไง
ฮะ ไฟน่าขึ้นยาม
แบงค์หรือแบงค์แบงค์
ครับแบ่ง
แบงค์
อืม
น้องแบงค์ครับ
เอาเป็นคู่แฝดกันบ่ลูก
ที่เป็นพระเอก
มี
เป็นไงครับน้องครับ
น้อง
อ้ายกับน้อง
เอ้ามันแม่นึกว่าเป็นคู่แฝดกันหน้าตาคือกันเลย
นี่เป็นพี่มันบ่ห่างกันจักปีแบ่ง
2 ปี
ห่างกัน2 ปีไอ้คนนั้นก็มีหน้าสองคนมีแต่หน้าตาดีรอๆ
บ่โอ้หล่อๆบ่โอ้
พี่น้อง
ว่าเป็นพระเอกรถ
<laughs>
เป็นก็ได้แหล้ว
แม่ที่แม่ขายตำบักหุ่งไอ้อยู่ศรีสะเกษแม่นบ่ลูก อ๋อ ที่ว่ารถเพิ่นนั่นขายตำกล้วยพ่อใหญ่โจไปกินแหมเออนี่ล่ะ
โอ้น่ะนี่ว่าโอ้ลูกสาวแม่ขนาด
เออลูกชายลูกชาย
ลูกชายคนลูกสาว
ตาดี
<laughs>
ลูกว่าจะว่าลูกชาย
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
แม่คนตำกล้วยยื่น
นี่ล่ะ
โจจิน
หน้าตาดีมีพร้อมโสดโสดทั้งสอง
เออ
ทั้งสอง
น้องอยู่
คลิปนี้ไปคลิปนี้ก็
น้องน้องทำจอ LED ไงเชื่อมได้พร้อมบ่ลูกเก่งเหรอ
ฝาก
เป็นเปิดตัวอย่าง
ไปเบิ่งค่าย
เออ
เอาเป็นลูกเขยได้ไหม
อ้อวันที่
17กรกฎา
17กรกฎาคมนะครับผมฝาก
เอาไปเป็นลูกเขยเลยแม่
ไปเบิ่งนะครับ
อ๋อ
อย่าลืมไปเชียร์ไป
ลูกสาวแม่สองคนพู้นแหล้วฝาแฝด
อี
เบิ่งไปชมกันครับว่าหนังค่ายอ้อเป็นแน่นอนนะครับ
น้องมันโสดอีหลีหน้าตาดีมีพร้อม
ตอนนี้ มือแรกนี่อาจจะค่ายฝุ่นหรือมือแรก
วนเบิดแล้วครับดินทรายเนาะ
โอ้ แม่นดินทราย
ได้แหมเป็นตั้งขั้นหน้าลงมากันเลยเป็นฝุ่นเลย
อยู่ใส่อยู่ร้อยเอ็ดบ่มันเปิดถอดเกือบเต็มแล้วแบบ
<laughs>
มาใส่
ถอด
ผู้สาว
คุณต้องไปเอา อุปกรณ์เรามาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ ฮะคุณ นี่บ้านเพิ่นเลี้ยงงัวค่ะ
ตอนไหนจังได
ค่ะค่ะ
นี่ก็สิมานี่
ฮะ โอ้บรรยากาศดีคุณ เอาเก้าอี้เรามาต้นเนาะ ปุ่นน่ะเพิ่นมานั่งทานแล้วค่ะพี่น้องปุ่นน่ะคุณ ไปสัมภาษณ์เพิ่นไหม
บ่แซวบ่
คุณ
แบ่งหาเรียกไว้ ไอ้เต้ไปเก็บสายไฟ
แม่ตายก็มาปูแล้วค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวว่าไปปูตรง
พระธาตุเนาะพระธาตุเนาะ
<laughs> พระธาตุโพธานโอ้โพตาน
งานฉลองพระธาตุสนองพ่อ
เฮาจะเปอร์เซ็นต์ประมาณ70%ได้บ่ลูก
ได้แล้วแม่
ได้แล้วแม่นบ่ลูก
30%กันแล้ว
70%ล่ะค่ะพี่น้อง
ได้แล้วครับเหลือแต่เอาจอขึ้นกะ
อืม
เอาไฟใส่กับจบแล้วครับแม่ แม่ว่าแม่
แม่แม่แม่
มันอยู่ไกลเนาะเลยแต่ว่าเฮ็ดเร็วเนาะ
<laughs>
เรียน10กว่าโลนึงก็ฮอดแล้ว
10 กว่าโล
ผมนอนปกติสิไฟขึ้นเอาจอขึ้นบ่าย2บ่าย 3
บ่าย 2บ่าย 3 พุ่นเด้ถ้าเก่า
เออนี่แล้วเลยแม่นบ่
ผมนอนเลยเวลาเนาะผมปกติผมมาขึ้นตั้งแต่
เออ
เดี๋ยวที่บ้านเขาตั้งตั้งแต่5 โมงกว่าแล้ว
มื้อนี้
ห้องน้ำก็สะดวกสบายพี่น้องเอา FC เริ่มมาปูสาดแล้วค่ะพี่น้อง
พุ่นห้องน้ำร้อยกว่าไร่พุ่น
ลอยก็ไล่ลูก <laughs>
ห้องน้ำ
ห้องน้ำร้อยก็ไล่
ห้องน้ำร้อยกว่าไร่ ไปเจ้าที่เขา
ระวังกับระเบิด
กับระเบิดแม่นบ่ลูก
แต่ ย่างบ่เบิ่งก็โดนเลย
แม่เห็นตอน
<laughs>
ว่าเป็นอะไรจะมีชีวิตอยู่บ้านไอ้ น้อง
เพื่อนว่ามันรักใครเห็นพระเอกเพิ่นสิบ่วายเฮาติ
ไปเอกช่อง
เอกช่องอังเปาขออนุญาตนะลูกพ่อขออนุญาตไทยพระเอกอังเปาก็นี่
อังเปา เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านอีกแล้วแม่นบ่
แม่
อยู่ห่างจากบ้านอุ๋งอิ๋งไกลบ่ลูก
ก็ประมาณ
เห็นแม่ก็เห็น
จากบ้านที่มีความบ้านของปู่แม่ว่าผมว่าจากโลก
มันไกลกันบ่
จากว่าไกลปานใดแม่
อ๋อ แม่เห็นกับ เทื่อใดแม่ก็เห็นแต่แม่ไปขายตำบักหุ่งไปนั่นอยู่นั่น
ครับแม่ นะครับเฮ็ดงานกันแม่
ครับครับโชคดีครับลูก FC ทยอยเข้ามาแล้วค่ะ ฝากชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้บ่